โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ ห้องพักราคาถูกครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับติดกับขนส่งอาเขตเลยนะครับอาเขตเก่านะครับอาเขตเก่าหรือว่าเขต2นะครับ นี่เชียงใหม่นี่เขาก็จะเรียกสถานีขนส่ง ระหว่างจังหวัดว่าอาเขตนะครับ แต่ ขนส่งอีกอันหนึ่งคือช้างเผือกเนี่ยอันนี้เป็น รถโดยสารที่วิ่งในจังหวัดนะครับโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยนะก็เลยมาได้เจอห้องพักชื่อ เนี่ยกายกันมาอาเขตนะครับ แต่ว่าผมเห็นใน Google Map มันเขียนว่าเจ๊ศรีนะครับเจ๊ศรีแมนชั่นอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่แน่ใจนะเอายังไง เอาเป็นว่า มันอยู่ข้างหลังอาเขตเก่าเลยนะครับ ห้องพักเจ๊ศรีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันโอเคครับ ก็นี่ครับคือห้องนะครับ ห้อง 300 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันแบบละเอียดยิบเลยนะ เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอนะฮะ เตียงนะครับผมแล้วก็มีพัดลมให้นะครับ แล้วก็มีม่านนะฮะ นี่ก็ข้าวของเกะกะนะครับ แล้วก็มีอันนี้อะไรเก้าอี้ไว้ตากผ้านะคือที่นี่นะครับ ก็ผมว่าจากหลังจากที่นอนเมื่อคืนนอนมาแล้วนะผมว่าเตียงก็ดีนะครับ แล้วก็ที่ชอบก็คือปลั๊กไฟนี่ครับมีเขาเรียกรูเสียบนะครับ4รูเลยนะเยอะนะบางที่ถ้าเป็นโรงแรมราคาถูกห้องพักถูกเนี่ยเขาก็จะมีแค่2รูนะครับส่วนมากนะ เตียงก็นี่มีครับมีหมอนให้2ใบมีผมให้ผืนหนึ่งนะแล้วก็หน้าต่างนะครับก็คืออยู่ตรงนี้อยู่ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับ ติดกับตึกแถวข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดีครับไม่มีเสียงรบกวนอะไรมากมายนะเพราะมันอยู่นอกเมืองด้วยแหละ แต่ว่าตรงนี้ครับม่านนี่นะคือเมื่อคืนนี้ผมขยับม่านนิดนึงนะ ไอตัวนี่นะ ไอตัวล็อกเนี่ยนะมันหลุดเลยนะครับ โอ้โหผมนี่ก็แบบตึ๊บเลยนะ ก็เลยไม่กล้าไปจับมันอีกเลยนะเดี๋ยวมันจะพัง แล้วก็นี่ครับ ข้อจุดสังเกตนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไม้แขวนเสื้อไม่มีให้นะครับ แล้วก็ที่ตากผ้านะก็ราวที่ไว้แขวนอะไรเนี่ยผึ่งผ้าไม่มีเลยนะผมเนี่ยต้องไปเอาเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ อยู่ข้างหน้าห้องนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูเก้าอี้เอาไว้นั่งอะไรก็ไม่รู้นะ เอามาตั้งผึ่งผ้าเช็ดตัวหน่อยนะครับผ้าเช็ดตัวเขาก็ไม่มีให้นะครับ ผ้าเช็ดตัวไม่มีให้นะ ก็ถังขยะก็ไม่มีให้นะครับ ผมอันนี้นะเราก็ ซื้อขนม มากินแล้วก็ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนนะครับ ต่อไปจะพาไปดูห้องน้ำครับผม ห้องน้ำนะนี่คือห้องน้ำนะครับผมมีอ่างนะครับฝักบัว นะครับ แล้วก็ ไปโถส้วมนะครับ แต่โถส้วมเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นของใหม่นะ ดีเลยแหละ แต่ว่านี่นะก็หลุดแล้วนะครับ โยกแล้วก็มีสาย ฉีดตูดด้วยนะครับ น้ำนี่ก็ไหลแรงดีครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าในนี้นะครับ ก็ไม่มีราวเหมือนกันนะ คือเขาผมไม่แน่ใจว่ามันลืมทำหรือว่าอะไรนะมีรูเจาะอยู่นะหรือว่าเขาไม่รู้มันเสียหรือไม่ได้ซ่อมไงนะ <laughs> ก็มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะในจุดนี้นะครับ เพราะไม่รู้จะตากผ้าผึ่งผ้าอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ พัดลมก็มีให้พัดลมนะพัดลมฮาตาลีนะครับแต่ว่าปุ่มเบอร์3เจ๊งไปแล้วนะครับผม ลืมบอกนะครับ มีน้ำคิตตันให้ขวดหนึ่งนะครับ ผมก็เป็น มาตรฐานทั่วไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างนอกห้องกันบ้างนะครับ นี่นะฮะคือสภาพหน้าห้องของเรานะครับ ห้อง301นะครับ นี่ก็คือเข้าใจว่ามีไม่รู้ว่าคนงานหรืออะไรนอนครับ แล้วก็ตรงนี้เก้าอี้เนี่ยผมก็เอามาจากตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเหมือนจะเป็นห้อง เข้าใจว่าน่าจะแบบเป็นห้องรายเดือนอะไรอย่างนี้นะ ห้องพักนะครับ นี่ครับ304 305นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ อาเขตนะครับอาเขตเก่าเห็นชัดเจนเลยนะอาเขตอยู่เป็นติดกันเลยนะนี่คืออาเขตเก่าอันนี้ก็คืออาเขตใหม่นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ก็ สะดวกมากครับสำหรับคนที่จะเดินทางมา ที่ต้องไปต่อรถอะไรอย่างนี้นะครับ เดินทางมากลางคืนนะไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับเดินลงมาจากรถก็เจอเลยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารเนี่ยอยู่เต็มเลยครับเลือกได้หมดเลยมีหลายอย่างมาก สบายครับ โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวห้องพัก เจ๊ศรีนะครับ หลังอาเขตเก่านะครับหรือว่าชื่อห้องพักที่เขียนนี่เขาชื่อว่า กายกันนะครับกายกันอาเขตนะ ก็ผมว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคตามมาตรฐานนะครับแต่ว่ามันก็มีจุดที่แบบว่า ของค่าอุปกรณ์ก็หลายอย่างที่มันควรจะมีมันก็ไม่มีนะครับผมอย่างเช่น ที่แขวนผ้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ผมว่ามันก็สำคัญนะครับเพราะว่าเราคนเดินทางเนี่ยบางทีเราต่อรถต่อเรือเรา มันต่อหลายต่อครับต้องผึ่งผ้าผึ่งอะไรอาจจะต้องซักผ้าอะไรบ้างครับก็มันก็ไม่สะดวกตรงนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีครับ และสำคัญที่สุดเลยก็คือมันใกล้ครับโอเคนะ ใกล้กับสถานีขนส่งอาเขตติดเลยนะก็ ห้องแอร์ก็มีครับห้องแอร์เนี่ย400 บาทนะครับแล้วก็ ห้องพัดลมเนี่ย300นะครับ ผมไปถามห้องแอร์ที่ติดกันนี่นะครับก็ราคา400 บาทเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็วันนี้ขอแค่นี้แล้วกันนะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับ ถามหรือแนะนำกันมาได้นะครับหรือถ้าใครรู้จักที่อื่นหรือยังไงเนี่ยก็แนะนำกันมาได้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับ คนอื่นๆนะวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปพิษณุโลกต่อแล้วครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกคนมีความสุข happy นะครับ